สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนาย ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาและก็ดาวศุกร์ นะคะ สำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกันยายนนี้นะ มาดูสถานการณ์ความรักชาว ธาตุน้ำนะคะคนรอรักเก่าเป็นยังไงในเดือนหน้า โอเค มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆเยอะเลยนะคะเนี่ย มีโอกาสได้เปิดใจคุยกับคนใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็หวั่นไหวกับคนใหม่ๆ ช่วงนี้นะคะ เดือนหน้าเนี่ย energy ของตัวคุณมาเต็ม ความหวั่นไหวทั้งกับคนเก่าคนใหม่ นะคะ แล้วก็อ่อนไหว ดราม่า ร้องไห้ง่ายนะคะ หวั่นไหวไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสเจอคนใหม่นั่นแหละนะ โอเคต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนคุยฝั่งคนรักเก่าของคุณ Nine of Cups เขามีคนคุยอยู่นะตอนนี้ เป็นชาวธาตุดินนะคะ แต่ก็ <coughs> คุยไปคุยมาก็มีทั้งความรู้สึกที่ยังคิดถึงคนเก่า อาจจะมีโอกาสนะคะสำหรับ ชาวธาตุน้ำที่คนเก่าจะแวะเวียนกลับมาทักทายคุณ แต่ต้องยอมรับเลยว่าจะอยู่ในสถานะของตัวเลือกนะคะจะไม่ใช่ที่หนึ่ง แต่เป็นลักษณะตัวเลือก1 2 3ก็ว่าไป มีคู่แข่งนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Page of Pentacles 10 ดาบนะคะ 5 ไม้เท้านะ Judgment 4 เหรียญ ก็จบกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ จะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันเยอะ มีการทำให้เจ็บช้ำน้ำใจกันเยอะนะคะ ฝั่งเขาเองก็อาจจะรู้สึกเจ็บจากคุณเยอะ หรือเขาทำให้คุณเจ็บช้ำมากๆนะคะ เขายังไม่เคยปล่อยคุณไปจากใจนะ ก็ยังคิดถึงอยู่ นะคะ แต่ก็มีความกังวลว่าถ้าทักมาพูดคุยทักทายเนี่ย จะทะเลาะกันอีกไหม จะมีปัญหากันอีกหรือเปล่านะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Wheel of Fortune The Moon ผิดหวังกับเขาไว้เยอะนะคะ สิ่งที่เขาทำไว้ รู้สึกผิดหวังในตัวเขา ผิดหวังกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น บางคนมีอาการของความซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นอนไม่หลับ คิดถึงเก็บไปฝันต่างๆนะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่ดี อยากจะเก็บช่วงเวลาดีๆไว้ แต่ก็มีความทรงจำของช่วงเวลาที่ไม่ดี เข้ามาแทรกกลางตลอดนะคะ Energy ลบจะเยอะ กว่า Energy บวก ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไข เขายังต้องการคุณอยู่นะ เขายังต้องการคุณอยู่ นะคะ แล้วเขาบอกว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต อาจจะเข้ามาในลักษณะของคำหวานนิดนึง นะคะ เจ้าคารมนิดนึงสำหรับคนคนนี้ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่ายังไม่ใช่ที่หนึ่งที่เดียว แต่จะเป็นลักษณะของการกลับมาแล้วเราเป็นตัวเลือกทีหนึ่งนะคะ บทสรุป 5 ดาบ Page of Swords ช่วงนี้นะคะ Energy หรือ เรื่องราวเกี่ยวกับคนเก่าของคุณนะคะ มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณสูงมากๆนะ เหมือนคนเก่าเนี่ยจะกลับมาในลักษณะของการเช็คเรตติ้งนะคะ แต่จะใช้คำพูดค่อนข้างหวาน หวานล้อม คารมคมคายนะคะ ให้ความรักนะ ฮันนีมูน มองว่าคนใหม่ก็น่าจะทำได้ดีนะคะ โซเมท สัญลักษณ์ ของคู่นะคะ สัญลักษณ์ของคู่เนี่ย ขยายนิดนึง คนที่จะทำให้คุณทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ แต่ถ้าเขาทำให้ทุกข์มากกว่าสุข ก็น่าจะเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรมากกว่า นะคะ ตามนั้น ต่อไป แยกย่อย 12 ราศีนะคะ แยกย่อย 12 ราศี ราศีใดมีเกณฑ์ที่จะกลับมา หรือไพ่จะสื่ออะไรระหว่างเขาถึงคุณ เมษนะคะ Hermit ยังคิดถึงคุณอยู่นะ แต่เหมือนคนรอบข้าง หรือสถานการณ์ หรือปัญหาระหว่างกลางเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะ คนอาจจะไม่สนับสนุนให้กลับมาพูดคุยกัน ติดต่อกันนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการกระบวนการนะคะ ว่าจะทำยังไง หรือจะแคร์ใครมากกว่าการแคร์ความรู้สึกตัวเอง หรือสายตาคนรอบข้างนะคะ แต่เขาก็ยังมีเยื่อใยต่อคุณอยู่นะ ต่อไปนะคะ พฤษภ Strength Judgment 9 ดาบ The World คิดไปคิดมา การได้หลุดออกมามันน่าจะดีกว่า แล้วก็มีความเครียด มีความวิตกกังวลเยอะในหลายๆอย่างในชีวิตอยู่แล้วนะคะ เรื่องความรัก ที่เคยคบกันอาจจะมีเรื่องจุกจิกจู้จี้เยอะในความสัมพันธ์ด้วยอะนะคะ ก็เลยคิดว่า น่าจะไม่กลับมานะ มองว่าแบบนั้นนะคะ เมถุน 6 ไม้เท้า The Sun สำหรับคนคนนี้นะคะ จะเป็น Third Party นะ ถ้ากลับมา จะเป็นตัวเลือก จะเป็นลักษณะ Friend with Benefit นะคะ มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟน เหมือนเดิม นะคะ เป็นคนคุย เป็นตัวเลือก ต่อไปกรกฎ Tower เรื่องราวมันจบลงแบบไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน อย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวนะคะ เขาก็คิดเยอะนะ ถ้าจะกลับมา ก็เลยมองว่าช่วงเดือนนี้นะคะ ยังนิ่งๆอยู่นะ ทั้งคิดด้วยแล้วก็จัดการในหลายๆเรื่อง คือเรื่องความรักหรือคนเก่าเนี่ย อาจจะไม่ใช่เมนหลักๆในชีวิตเขานะคะ ต่อไป สิงห์ Ace of Cups Hierophant โอเค สำหรับคนคนนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาสูงนะคะ บางคนอาจจะมีการมูเตลู ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็เป็นการดลใจนะ ที่จะทำให้เขาใจอ่อนลงนะคะ แล้วก็ กลับมา ต่อไปนะคะ กันย์ 6ไม้เท้า The Moon 4ดาบ ทำได้แค่คิดถึงนะคะ ยังไม่ได้กลับมาในลักษณะของการ action นะคะ ต่อไป ตุล King of Pentacles 7 เหรียญดูสถานการณ์อยู่นะคะ แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะกลับมาหรือเปล่า แต่เขายังมีการสอดส่องคนอยู่ และในขณะเดียวกันเขาก็มีคนคุยอยู่บ้างนะคะ มีคนเข้ามาแล้วก็เปิดใจคุยให้กับคนใหม่ๆ มีตัวเลือกอยู่นะคะ ต่อไปพิจิก Hermit คิดถึงโอกาสที่จะกลับมาสูงนะคะ แต่จะมีในลักษณะของตัวเลือกเข้ามาด้วย หรือกลับมาเพราะผลประโยชน์บางอย่างนะคะ ทางร่างกายหรือการช่วยเหลือต่างๆ ต่อไป ธนู ธนูนะคะ 7ถ้วย 7ไม้เท้า กลับมาไหมสำหรับคนคนนี้ จะมีการมีปัญหากันเยอะ ทะเลาะกันเยอะ หรือช่วงนี้เป็นช่วงของความวุ่นวายในชีวิตเขาด้วยนะคะ ดังนั้นการกลับมาจึงยังไม่มีนะ กลัวว่าจะมีทะเลาะกันหรือมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเลือกของเขาหรือคนคุยปัจจุบันด้วยนะคะ เพราะเขาก็มีตัวเลือกอยู่ ที่เป็นตัวเต็งนะคะ มังกร Lovers The Moon 4เหรียญ สำหรับคนคนนี้นะคะ เขากำลังเดทอยู่กับคนใหม่ นะคะ เขากำลังเดทอยู่กับคนใหม่ โอกาสจะกลับมายังไม่มีนะคะ ต่อไป กุม 10 ดาบ ทำไมมันเป็นลักษณะของการทำให้เจ็บช้ำน้ำใจกันมากๆเลยนะคะ ยังไม่กลับนะคะ ยังไม่กลับ สุดท้ายนะคะ มีน มีนนะคะ 9 ถ้วย 5 ดาบ 2 ดาบ 7 ถ้วยนะคะ ก็ยังไม่กลับเหมือนกันนะคะสำหรับมีน ดูเขาจะมีคนคุยเยอะนะ หรืออาจจะไม่ได้มีเวลาที่แบบจะได้โฟกัสหรือคิดแล้วก็ อิสระดีกับการที่มีคนคุยไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้โฟกัสว่าจะต้อง commitment หรือมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แล้วก็ยังไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ โอเค คลิปของ ธาตุน้ำก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ